เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้ผมนะWopLastNighTV จะมาเล่น
ว่าอะไรทีวี
<laughs> Minecraft นะครับแบบ
เล่น
Librarian นะฮะ
แต่เป็นเรื่อง อยู่ผม WopLastNighTV นะ
<laughs> วันนี้เราอยู่ อยู่กับเกมเมอร์ผม GameRGhostTV นะทุย
อยู่ผมล็อกกินนะครับ
โอ้ย
อ่า
ตบกันแล้ว
แล้วเมื่อกี้อะไรนะเนื้อเรื่องใช่ไหม
ในเรื่อง
เรื่อง
บอกให้แปลก่อนไม่แปลให้เราแปลสดแหม
เดี๋ยวก่อนแมปนี้เป็นแมปผีนะครับแมป horror แบบ horror horror ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
พี่วอบจ่า
ฮัลโหล
ผมใช้สมาธิในการแปลสูงพี่
อ๋อ
มันบอกว่าคุณตื่นมาในห้องสมุดเนี่ย
ลาบัลลี่
ตื่นมาก็ต้องห้องน้ำสิครับ
เข้าห้องน้ำใช่
มันบอกว่าตื่นมาในห้องสมุดแล้วคุณเองก็ไม่รู้ว่าคุณตื่นมาแล้วอยู่ในนี้ได้ไง
อ๋อ
แล้ว
อ๋อ
แล้วจำไม่ได้ด้วยว่าตัวเองคือใคร
อ้าว ผมเป็นใครอ่ะ
แล้วก็มีเลือดอยู่บนพื้น
ไหน
ไหนอะไหน
ไหน
ไหนอะ
ไหน
อัลลาบัลอัลลาบัลลี่หรืออัลลา
ไหน
เอาเป็นว่าประมาณว่าเราเจอเลือดบนพื้นแล้วก็เจออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็พยายามหาทางขวนขวายออกจากที่
<laughs>
เฮ้ยแล้ว
นี่
นี่คืออะไรเนี่ย
Begin แปลว่าเริ่มต้น
Begin แบทแมนมาครับ แบทแมน อะไรอ่ะ อุ๊ย slow motion
โอ้โห
โอ้หน้ามืดเวียนหัว ตาลายคล้ายเป็นลม
อยู่ อะไร
อะไรเนี่ย
โอ้ยแล้วเฮ้ย แล้วมาอยู่นี่ได้ไงวะ
อ้าวแล้วขยับ
เดี๋ยว You are not supposed to be here this now คุณไม่ได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์จากที่นี่กรุณาออกไปด่วน
อ้าวสปอนเซอร์
มันใช่เลย
ตามมัน
เป็นแบบอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยรอด้วยดี <laughs>
อ๋อนี่มีบทละครของเราด้วยนะฮะว่าเราพูดอะไรอยู่ซึ่งแม่งที่จริงเราไม่ได้พูดตัวเกมมันกำหนดให้พูด
คือ นะ
แล้วตู
เฮ้ย
แล้วตูจะออกไปจากที่นี่แล้ว
โอ้ย
ก็คือเดินไปเรื่อยๆไง
slow motion อย่านะ ข้างหลังอย่านะ
เฮ้ย พี่ว่าผมเจออะไรแดงๆด้วยเนี่ย
ไหนแดง
ไหนอะ
ผมเหยียบแล้วไฟมันจะขึ้นหรอ
เฮ้ย
ๆเหยียบดิ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ขึ้น
ไม่มีอะไรเลย
อย่านะ อย่า เปลี่ยนมุมมองก่อนด้วยวะ
พี่ว่า ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เจออะไร
เย้
เจอที่เดิมพี่
อาจารย์อ้าว
เฮ้ยเราเดินวนเหรอ
เอ้าแสดงว่า
เดินวน
เอ้า นี่ไง
เหมือนในแมป
นี่ไงอ๋อ
เหมือนแมป ไหน
นั้น
อุ้ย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 อะไรอะไร
เสียงอะไร
โอ้เหยียบนี่ไงโอเคงั้นไปเหมือนเดิมที่เดิมที่เดิมไป
อ๋อเหยียบมันเป็นที่เหยียบนี่
ไปที่เดิม
ต้องเหยียบตรงนี้คนนึงเปล่า
ถูกไหมเราต้องเปลี่ยนทิศทางด้วย
เหยียบแล้วก็เปลี่ยนทิศเหรอ
ไม่ใช่เราต้องเดินเปลี่ยนทิศทางนั่นไงเมื่อกี้เราเดิน
มันเจอแดงๆอยู่แล้วพี่ เหมือนเราต้องตามแดงๆบอกว่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันเลือดไงลืมไปเปล่า
อ้าวทางไหน
อ๋อ
เลือด
อ๋อนั่นน่ะเลือด
เอ
นี่มันเลือด
อลืมแม่งคนแปลในเรื่องลืม
เลือด เนี่ยเลือด เนี่ยอันนี้คือเลือดใช่ไหมเนี่ยไอ้แดงๆเลดทอสเนี่ย
โถ่เอ้ย ใช่ใช่
ใช่มันบอกให้เราตามเลือดไป
ตามเลือดไป
อ๋อ
ในเรื่อง
เฮ้ยมันเอาลาสปะเนี่ย follow the blood เนี่ย
เออใช่
<laughs>
แล้วตูจะไปรู้
คนละเกม อย่านะข้างหลัง
นี่ไงเลือด
อย่านะ
ไอ้ข้างหลังไม่เท่าไหร่คนเดินหน้าเฮ้ยแต่คุ้นๆเหมือนเราเคยมาแบบนี้ไง
เออ
แล้วบอกคุณเดินวนอีกแล้วนะ นี่
อ่ะเอา
เลือดโกดเลือดทางนี้
ไปไหน
อ๋อนี่ไงโธ่
อ๋อเดินเดินเดินตามเลือด
คนแปลลืมเองนะเนี่ยคนแปลลืมเอง
เฮ้ยทางไหนทางไหน
ไปอะถ้ามีเรื่องตรงไหนก็ตามมัน
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมีเลือดทางไหนก็ทางนั้นละพี่
อ้าวทางไหนวะ
เนี่ยเลือด เฮ้ยอ๋อทางนี้
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย โอ้โหอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
สี
อย่า
เหมือนเราเดินวนมาเนี่ย
เสียง
ไม่ตามเลือดไง
ทำไมไม่เห็นมี ทรงซาวอะไร
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยเห็นไหม
เย้ เย
คน้เก่ง
เฮ้ยใครรู้
กูเก่ง
สึกใครบอกอะใครบอกเดี๋ยว
The Museum
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว
ผมเก่ง
MVP ใครบอกนะ
ไม่ ผมคนแปลไม่
ไม่ใช่
เฮ้ยไปไม่รอกันเลยเอาเข้าไม่ได้
ไม่ใช่คือคนบอกว่าคือนี่ไอ้นี่อะไร
รอ
เฮ้ยโกดไปไหนโกดโกดหายไปแล้ว
ก็
โค้ด เดี๋ยวลองเดินสุดดูก่อน อะไรเนี่ย
โอ้โหกะโหลก
อะไรเนี่ย
รูปอุ้ยื
เหม อนฮิเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวลองเดินสุดดูก่อน
ไปไปไป
ไอ้เหี้ย
อะไร
เดี๋ยวอะไร
อะไรอะไร
พี่วอกไปเดินนำ
ไหนไม่เห็นมีอะไร อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้
ฮีโร่บายอยู่ดี
ฮีโร่บาย
นี่เซฟฟี่
ชนแม่ง ฮีโร่บาย
บอก เดี๋ยวนี่เดอะบลัดใช่ไหม
ใช่
มาเร็วเข้ามา เลือด
โอ้โห
พี่วอบหลอนพี่วอบอย่าไปผมกลัว
กลัวอะไรเลยตรูก็กลัว
เดินมาแล้วผมเดินนำเนี่ยผมเห็นอะไรก็ไม่รู้ ต่างๆนานาเนี่ย
อะไรเนี่ย อัพโฟอะไรเนี่ย อันนี้อะไรฮะ The Egg
The Ice The Egg บักเอ็ก
Temptation
เนี่ยผมได้คีย์ด้วยพี่บ๊อบ
คี
ประตูนะต้องมีประตูที่เราต้องไข
Mystery
คีนี่
Sometime when the horrible station in the west we restart into the fantasy world from the which cannot wake up with the sing light in the world inside your head.
อื้อหือ
Give the cook in the needs the wake up and the from the north and the oyster. ปริศนานี้ Come in the fantasy the please wake up มันบอกว่าเรากำลังฝันอยู่พี่ เราอยู่ในโลกแห่งความเป็น
อ๋อ
อ๋อกำลังฝันอยู่
แฟนตาซีหลอกลวง ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือสิ่งไม่จริงพี่
อ๋อ
อ๋อ
ฮีโร่แสดงว่าไอ้เลื่อนอยู่ตรงนี้หนึ่งอันเนี่ยตรงเนี้ย
ไหน
ตรงมาไอ้เนี่ย กรีดแป๊บ
เลือด
พี่บ๊อบ โอเคเหมือนเราจะเข้าห้องนี้มาไอ้เชี่ยฮีโร่บาย
เอ้าเลื่อนเอ้าก็ตรงนี้เดิมนี่น่ะเอ้า
ที่เดิม
ไม่ก็ออกมาไงมันมีประตูอื่นอีกไง
ประตูออก
อ๋อใช่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่เดินมาอย่าเดินตามมานะ
เดินตามกันมาเลย
โอเคไปเอาไปเลย
ไม่เอานะ
ผมนี่
ผมนี่เดินติดไอ้โกสนี่แบบเป็นนางเม
อึ่งเลยแบบนี้ ต่างคนต่างเดินติดกันนะตอนเนี้ย
เฮ้ยพี่ป๊อปเป็นคอมพิวเตอร์แลบ
เฮ้ยคอมพิวเตอร์แลบปะเล่นกัน
คอมพิวเตอร์แลบ แล้วทำไม อันนี้ปุ่มอะไรอะกดแม่งให้หมด
ปุ่มอะไรอ่ะเออคือปุ่มอะไรอ่ะ
คอมพิวเตอร์แลบ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
งั้นก็ไม่มีอะไรก็ออกใช่ไหม
ออกนี่ไม่มีอะไร <laughs> แต่หนังสือเนี่ยใครแปลได้เอาไปแปลดิ
โอ้ยผมแปลไม่เก่ง
ผมแปลไม่ค่อยละเอียดอ่ะแปลได้แต่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เมื่อกี้
เปล่าผมแปลไม่
รู้แค่ว่าเรากำลังนอนอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างคือสิ่งที่ไม่จริงแล้วเราต้องแก้ปริศนานี้เพื่อที่จะหาทางออกได้
โอ้
อ๋อ
เลือด
เหมือนเล่นสกูบี้ดูไงไม่รู้
จริงไง
สกูปไปดู เฮ้ยแต่สกูปไปดูมันเจอไหมเหรอเราอย่าเจอนะไม่เอา
มาเรากลับ
อย่านะรีบรีบเข้าไปดิเสียวหลัง
เจออะไรบ้าง
อะไรเนี่ย Once upon a time กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
อ่า
มี
มี
ผู้หญิง เด็กผู้หญิงเนี่ยตัวน้อยอ่ะ Riding Hood นี่มันคืออะไรวะพี่
โรบินฮูดไง
Riding Hood เหรอ อ๋อมันอ่านอ่ะอ่านเกี่ยวกับเรื่อง
เออ
Riding Hood เนี่ยแหละ
เดี๋ยวเงียบแป๊บ ได้ยินเสียงเดินปะ
ได้ยิน
ไม่
ใครเดินอ่ะ
ผมได้ยินว่ะผมไม่ได้เดินนะเว้ย
ตูก็ได้ยินเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่หน้าเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยว
อ่า
โอ้ยบ้า
เดี๋ยวฟังก่อนเนื้อเรื่องมีตั้ง9หน้าเนี่ย
โอ้โหฟังเอ้า
ฟัง เอาหัวทิ่มแล้วไม่รู้ผมไม่ดู
กาลครั้งหนึ่งมีผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอ่านเกี่ยวกับเรื่อง Riding Hood นะฮะแล้วก็ เนมิดนี่ไอเกมนั้นไงเกมผีอ่ะ
แดมเน็ตนั่นนะ
อ๋อแมรี่
ไม่เฮ้ย
เฮ้ยแมรี่เดินมาที่เรา
เอาเงียบเงียบทำไมอะไร
เฮีย พี่วอฟ เสียงอะไรเดินจริงผมได้ยินวิ่งนะเนี่ย
ก็ได้ยินเหมือนกันนั่นแหละ แต่มัน เงียบไปแล้วอ่ะ
One day the water เดี๋ยว ไอพี่วอฟแม่งผมขนลุกว่ะไอ้เหี้ยอ่านเนื้อเรื่องด้วยเนี่ย
พี่มันอยู่ในเกม
Reading book
Minecraft เองใจเย็น
of the dog
มันเดินอีกแล้วนะ
Would happily can but they are monster reference พี่วอฟมันวิ่งว่ะ
เฮ้ย มันวิ่งมาจากไหน
เหี้ยดีดาวเล่น
เออ
แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งแล้วพร้อมตะโกนด้วยคำว่า
อ๋อ
Wood by herself but the water matter เธอวิ่งอย่างรวดเร็วและไกลแล้วก็ไม่มีวันที่จะหยุด
เฮ้ย
เธอห้ามมาเธอเกี่ยวเธอ
นี่
all rest of the wood ไอ้เหี้ยนี่มันเรื่องหนูน้อยหมวกแดงหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
อ๋อ
พี่วอฟเราต้อง
เออ
ตามสีแดงไปว่ะ
ให้เราไขปริศนาแล้วก็เดินต่อไปใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่ แต่ตอนนี้นี่ผมไม่กล้าเดินแล้วครับ
อืม
ผมต้องเปลี่ยนมุมเป็น
ผมไม่ซุดเลยครับ
โอเคผมพร้อมแล้วผมพร้อมจะนำต่อแล้ว
อุ๊ย เนี่ยได้ยินเสียงเดินเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
กดปุ๊บแล้วก็เสียงเฟซดังตึ้ง
ไม่มีทางแสดงว่าอ่านเราอ่านแล้วก็เดินออกไปใช่ไหม
หมดแล้วพี่
เพราะต้องเอาไอ้เราเรือ
หมดแล้วก็ออก
ผมห้องนี้หมดหน้าที่แล้ว
ประตูด้วยเสียว
ห้องอื่นก็หมดเลยห้องอื่นก็หมดแล้วใช่ปะ
ใช่แล้วมันไปไหนต่อ
อุ้ย
แต่เลือดตรงนี้มันยังมีอยู่นะเว้ย
ใช่
แปะไม่ได้ด้วย
ถอยดิเผื่อทีผมจะวางอะไรได้
เอาคีย์ไปวางดิ
วางไม่ได้พี่มันไม่ให้วาง
คีย์วางตรงไอ้ใส่ยัดฮีโร่บายได้ไหม
เฮ้ยรู้ว่าคอมพิวเตอร์แลบมันเกี่ยวอะไรกับไอ้คีย์นี่เปล่าวะ
อยาก เออลองดูดิ
เหี้ยนี่ไม่ใช่ Minecraft ที่กูกรี๊ดตายเลิกเล่นเลยนะ
<laughs> ไม่ครับที่อินดี้สุดแล้วเนี่ย
เหี้ยวางไม่ได้ด้วย เฮ้ยคีย์ไปไหนแล้วโกดเก็บแล้ว
ขี่ผม ขี่ผม
ดึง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 อ้าว
มันไม่มีอะไรพี่ ตอนนี้เสียง original ของ Minecraft นี้ทำผม เลิกกลัวแล้ว
ตุบตับตุบตับเนี่ยเดินอะไรเนี่ย
อินดี้มากเลย
โอ้ยสโลว์ชิบเป่งเลย
คงไม่มีตัวอะไรพุกพลักพุกพลักมาหาผมใช่ไหม
มันจะไปไหนต่อ
กลับห้องเดิมนี่แหละ อ๋อนี่คีย์ใส่อย่างนี้เร็ว
อ๋อ
ไหน
นี่ไอ้ขาวๆนี่ไอ้ขาวๆไอ้ขาวๆเออ
อ๋อ
อ๋อ ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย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 
เอออย่าขังไอ้เหี้ยปล่อยก่อน
แล้ว
มามามาโอเค
อุ้ยชิบหายแล้วเว้ย
โอ้แล้วทำไมมันมืดอย่างนี้วะเนี่ย
มันมืดกว่าเดิมว่ะพี่วอฟกอดตูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ออกไป
เฮ้ย
อุ้ย ออกอุ้ย
เฮ้ย
พี่วอฟพี่วอฟ
อุ้ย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 
เฮ้ย เดินไปพร้อมกัน
โอ้
เฮ้ยสองห้อง
ไปทางไหนอะ
ห้องแรก
พี่วอฟมันบอกให้บอกออกไปมันบอกให้ออกไป
ออกไปออกไปไหน
เราไม่ออกไง
ขึ้นว่า left อะ left อะเมื่อกี้อะ
เราไม่ออก
ที่ซ่อมหนังสือ
แต่คือเราไม่ออกไงเราต้องไขปริศนาให้ได้
ไอ้เหี้ยโกตามมาพูดมากกลัวนะเว้ย
ไป ปิดแม่งเลยประตูเนี่ย
เขาบอกให้นี่ไงไขปริศนาให้ได้เขาบอกมาอย่างเงี้ย
โอ้แล้วแม่งมืด
เฮ้ยตามมาใกล้ๆ
ตามอยู่ตามติดตูดอยู่เนี่ย โอ้โหแล้วทำไมมันกว้างอย่างนี้
ตูดเลยตอนเนี้ย อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นบันไดลงบันไดลง
โถ
ลงมาดีลงมาลงมาลงมา
เดี๋ยวผมลงอีกข้างนึงนะ
เฮ้ยเพราะมันมืด
เฮ้ยมันทำไมมันมืดมืดจังวะ
พี่ว่ามันมืด
อุ้ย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 โหหน้าไอ้นอกกินตกใจหมด
เฮ้ยเอาแล้วไง
เออ
เอาแล้วไงแม่งกว้างว่ะ
โอ้นี่อะไรเนี่ยกล่องเฮ้ย มี audio ด้วย
มีอะไรพี่
เฮ้ยไหน
เฮ้ยเรียกผีเรียกผีใส่เลย
ใส่เลยใช่ไหมเรียกผี
อุ้ยชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเกาะตูดกันไปเร็ว
อ้าวจบแล้วเหรอ
จะ
ช่างมันเถอะ <laughs> มาเร็วเดินตามมาต่อ
เฮ้ยมันมีโน้ตอะไรด้วยเนี่ย
เยี่ยมไหมนะ
รถ
G2 คืออะไร
พี่วบตามมาตามมา
ตามอยู่ตามอยู่
ผมกลัวผมไม่กล้าเล่นคนเดียว เฮียอะไร obsidian
Obsidian
เฮ้ยข้างหน้ามีเสียงอะไรวะ
เสียงดนตรี
ไม่ข้างหน้ามีเสียงอะไร
อุ้ย
เฮ้ย
เหมื
ไง
อนมีตัวอะไร
มีหน้าคน ไปดูหน้าดิครับ อ้าวโธ่นี่มันเป็น ที่เผา แล้วไอ้ฉึกๆนี่อะไรครับรถไฟครับ
จะไปรู้
อะไรอะ
ต้องไขปริศนาให้ได้
ฉึกๆนี่อะไรวะ
มันไปไหนอ่ะพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อยู่ตรงนี้นี่เอง
มันลงข้างล่าง
ไม่เห็นมีอะไรเลย ดนตรี Minecraft นี่มันคงไม่โดนอะไรใช่ไหม เออปิดแม่งเลยหนวกหู แล้วไอ้กระดาษโน้ต G2 นี่มันคืออะไรวะ
ไหนอะ
เนี่ย เอาไป
G2 เหรอ ไม่รู้เหมือนกันต้องแปลความหมายให้ได้ละตอน เรา
ไปอีกห้องหนึ่งไหม
มา
มาขึ้นขึ้นขึ้น
มือใช่ไหม
เฮ้ยทำไมน็อกกินมันแหลกวะ
สว่าง
โอ้โห
เฮ้ยสว่างแล้วสว่างเหี้ย
สว่าง
ไหนสว่าง
หูแสงสว่างเลย
ผมไม่เห็นใครเลยนะตอนเนี้ย
นี่ไงเดินอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว หมดแล้วเหรอวะมันห้องนี้ต่อ
งั้นไปห้องตรงข้ามครับ ไป
เอ้ย เอ้ยติด
โอ้ย โอ้โห
ทีละคนทีละคน
แมงมุม แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันติดกันจะเป็นไงเนี่ยโอ้โหแม่ง แล้วเราต้องเดินไปไหนเนี่ย
เดินมาก็ตันพี่
ตันเหรอ
ตัน ตัน ตันหมด
โอ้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 ติดติด
ตันหมดเนี่ยตันหมดไม่มีอะไร
งั้นก็ต้องเข้าไปห้องอันนี้มันมีอะไรปะไอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเหยียบได้นี่หว่า เหยียบเปิดประตูอย่างเดียวเหรอ
ไหนเหยียบเหยียบ
เฮ้ยหลุดพ้นละ
โอ้ยหนืดหนืดเหลือเกิน โอ้โหหลุดแล้วอ่ะ
มันเหลือเกิน
เฮ้ย ไปครับเดินต่อไปห้องต่อไปเป็นอะไร
สุดท้ายแล้ว
เขียนว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมี G2 ที่มันพี่เขียนว่า
แมน
G
แมนอะไรอ่ะแมนเทสอะไรเนี่ย
เฮ้ย เอาแล้วแก
นี่ไง G2 I 2เฮ้ยไปห้องไป G2 ไง
เออใช่
ตามกระดาษนั่นน่ะ A B
นั่นแหละ
G2
คือการประไข
งั้นก็ต้อง
E
ปริศนา
เป็นฝั่งนี้ เป็น ฝั่งขวา
F G นี่ไง G ผมเจอ G แล้วพี่
E F G แล้วมันรูไหนอะ
G2
รูไหนวะรูนี้หรือรู
G2
เออเนี่ย
นี้
ซ้ายก่อนขวาร้ายซ้ายดีซ้ายก่อนไป
ซ้ายก่อนแล้วกัน
ทำไมมันเดินหน้าแบบเรียงกันเลยไม่กูคนเดียวนำหน้า
ก็เดินเฮ้ยทำไมมันมืดวะ
โยมันมืดว่ะ
What มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่เห็นมีอะไร
นี่
อ๋อนี่ไงทางขึ้นขึ้นไปดิ
เดี๋ยวเจอกล่อง
เฮ้ยกล่องอะไร
J1
J1 เหรออ่ะแล้วไม่ขึ้นไปก่อนเหรอ ไม่คืออ้าว
ตรงนี้ถูกแล้ว
ข้างบนนี้ไม่มีข้างบนนี้ไม่มีอะไรพี่
อ้าวชิบหายแล้ว
ขึ้นไปแล้วเหรอ
ขึ้นมาแล้วไป
J อะไรนะ
J1
J1 ต่อไป J1
เสียงแล้ววะ
ไม่รู้ เสียงเพลงเปล่า
J1 เพลงอะเพลง
A B C D E F
J1
หากุญแจต่อไปกุญแจ
แล้วทำไมกูเห็น knocking บิงไปบิงมาวะ มันแหลกแน่เลย
หากุญแจต่อไปเนี่ยกุญแจเจอปะ
เนี่ยมี เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปนู่นเลยไปตรงหน้าประตูเลยน่ะไปหน้าเลย
หน้าประตูเหรอ
นั่นแหละแค่นี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยว
ประตูอะไรวะ
ก็ได้แล้ว
แล้วนี่ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่มันไปไหนวะ
นี่ไง หน้าประตูเนี่ย เนี่ย กุญแจครับกุญแจด่วน
อ๋อไปอันต่อไป
มาเลย
เปิดคนเดียวพอ
เลือดเนี่ยตามเลือดไป
โอ้แม่งเจอเลือด
อุ้ย
โอ้โห
เลือดแม่งสองทางเลยนะ เหี้ยนี่มันโศกนาฏกรรมเลยไอ้โอ้
อ๋อ
โห
อู้
อุ้ย เฮ้ย
มีบุ๊กด้วย บุ๊กนี่เอาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หน้าสตีฟมาเลย
บุ๊ก โฮเมอร์
พี่วอบมา
ใส่
รอบนี้ผมเจอแล้ว
ใส่
คอ อีวอเตอร์เป็นอะไรวะ
ไหนอยู่ไหน ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ประตูเนี่ย
อุ้ยตกใจ
เนี่ยประตูมันเปิด
ไหนประตูไหน
เนี่ยประตู
อ๋อเห็นแล้ว
เนี่ย
ตรงไหน
พี่วอบกดพี่วอบกด
หลั งน้ำตกอ่ะ
หลัง
พี่วอบกด
เดี๋ยวเดินอุ้ย
เจอแล้วเนี่ย
ด้านนู้นมีอะไรไม่กด
ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ก็เป็นหุ่นเหมือนเดิม
กดแล้วนะ
กด
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เมื่อกี้มันเปิดอ่ะพี่เนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้ว เฮ้ย มืด พี่วอบ
อุ้ย อ้าว แล้วตกมาในไหนเนี่ย
แล้วมันก็สว่าง
อ๋อเนี่ยมันไปดิไปเลยเนี่ยมันเปิดให้แล้ว อ้าวเนี่ยทางออก
ฟลอร์คออ้าวทางออก
ทางออก
เฮ้ยเชื่อได้เหรอ
Exit Exit ไม่ใช่เหมือนไฟล์ไอ้เหี้ยมืดเกิน
Exit ข้างหลังมีเขียนว่า Elevator Lift เฮ้ย
นั่นไงเหี้ยเสียสเกลตัน โค้ดเป็นโล่ดิ
ไหน
จีนเกลกำลังหาอยู่ เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยอ่านเลย นี่ไง
Exit ไง
นี่ทางออกไง
ทางออกอะไรจะไปไหนอะ
เฮ้ยเห็นท้องฟ้าแล้ว
เฮ้ย
โอ
เย้
้
เจสซี่ รอดแล้ว
ตามทางเปล่าตามทางเปล่า
สเกลเอ้ยไอซอมบี้
พี่ว่า
ตีไม่ได้ด้วย
ช่วยด้วย
อยู่ไหนอะ
พี่บ๊อบอยู่ไหนอ่ะ
โอ้
อ้าว
มันอยู่ตรงนู้นอะ
พี่ว่าผมอยู่ในนรก
ฮีโร่บาย
พี่ว่าผมอยู่ในนรก
ในนรกเหรอ
อ้าวชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
แล้วมันคุยอะไรกันเนี่ย
มันคุยอะไรกันวะ แล้วเราต้องเดินไหนต่อเนี่ย
ผมคุยกับฮีโร่บายพี่
เอาเหรอแล้วฮีโร่บายบอกว่าไงอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยว
ไอ้โกดหาย เฮ้ยโกดหายไปไหนอะ อ้าวโกดหายอีก
อ้าวพี่บ๊อบหาย
อุ้ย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 โหตกใจ
ฮีโร่บายมันบอกว่าผมเนี่ยพูดก่อนว่าผมมาอยู่ไหน ใช่ไหม
อ๋อ
และฮีโร่บายบอกว่าแกอยู่ใน นรกหอสมุด
เป็นไงอ่ะ
แล้วคราวนี้ผมบอกว่าอะไรนะแล้วฉันอยู่ที่หอสมุดไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันอยู่ที่นี่ล่ะ แล้วก็ฮีโร่บายบอกว่าถูกต้องแล้วน้องกิน นี่ มันไม่ใช่ความฝันหรอก
แล้วพวกผมมันไปไง
โอ้ยแล้วทางออกอยู่ไหนเนี่ย
แกนอน มันบอกว่าเราไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้พี่
อ๋อ
จริงเหรอ เห็นพระอาทิตย์แล้วเนี่ย
คือถ้าอยาก ตื่นเนี่ยต้องนอนซึ่งที่ผมเนี่ยมีเตียง เนี่ยโค้ดมาหาผมแล้ว
อ้าวโกดตายเหรอ
อ้าว ใช่โดนแล้ว
มันยังไม่เจอวะ
เดินไปเรื่อยพี่เดี๋ยวโดนซอมบี้ตบอ่ะ นอนเลยนอนเลยนอนไปก่อนเลย
ที่จริงเนี่ยมันต้องเล่นคนเดียวพี่วอก
เอ้าเหรอ
ฮัลโหล
เออใช่เพราะว่าเราต้องนอนไง นอนแล้วถึงจะตื่นได้
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเสียความเป็นลูกผู้ชาย
อุ้ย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  โอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เสียความ
พี่ยอมให้มันซอมบี้ตบพี่
โอ้ย เออตีไม่ได้ด้วยโอ้ยโอ้ย The Librarian
เสียความเป็นลูกผู้ชายเลยเมื่อกี้แม่งกรี๊ดซะ
อ้าวมาแล้ว
เนี่ยต้องนอนตรงเนี้ย พวกเราออกได้ไหมแล้วก็ให้พี่วอกนอน
ถ้านอนคนเดียวเป็นไรปะ
นอนเลยพี่
นอนคนเดียวมันก็ไม่ตื่นเลย ไม่ครับมันต้องนอนพร้อม
ให้พวกเราออกให้เราหยุดฉากก็ออก
พวกเราต้องออกอ่ะ
เอากินไป
ไป let's go accept the game
เออ
วอกตื่นยังพี่
อ้าว ตื่นมาในนรกเนี่ยนะ
ใช
นอนใหม่อีกรอบดิ
่ <laughs>
เฮ้ย มันตื่นอยู่ในนรกอ่ะ
เอาจริงดิงั้นเราเข้า
ไหนกดลงนอน
เฮ้ยมันสว่างแล้วพี่
สว่างแล้วเหรอ
ใช่
ถ้าออกไงอ่ะ
เออประเด็น
หมดแล้วมันจบแล้วเมื่อกี้ฮีโร่บายบอกว่าจบแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ มันบอกว่า this map is over
เออว่ะ
อ่า
แบบนี้จบแบบนี้ได้จบลงแล้ว นี่ไม่ใช่ความฝัน นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเราก็ตายจริงไงพี่วอฟ
เอาเหรอ
อ้าว
อ้าว
มันหลอกเราตอนแรกอ่ะเราไม่ใช่โลกแห่งความฝันหรอก
มัน
ตอนแรกมันบอกให้เราตามเลือดใช่ไหมนี่คือโลกแห่งความเป็นความฝัน เราต้องตื่นให้ได้
อืมจบเลย
จบเลยชีวิต
เนี่ยสรุปแล้วมันไม่ใช่โลกความฝันพี่มันโลกความจริง
นะลองตายอีกรอบดิไหนลองตายกันอีกรอบดิ
ลุย
เออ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 
ลุย
ลุมมันดิ
อารมณ์มันเหรอลุมมันลุมมันลุมมัน มึงตายกันสักคนดิ
ลุมมัน แล้วมันผมตายก็เกิดตรงนี้นี่แหละ
เกิดที่เดิมอีก
อ๋อโอเค
แล้วทำไม
redstone จากไหนอะ
เออได้มาจากไหนเนี่ย
โอเคงั้นก็แบบ เออ
จบแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ลอง game mode ออกไปดิ
<laughs>
อยากรู้ว่าข้างนอกมีอะไรเนี่ย เอาไหม
เออ เกมโหมดอัปเดต
อาจจะ
นี่มันไม่ใช่นรก
เอ้า
ไหนดูดิ
มึงหลอกกู
อ๋อ อ๋อมันเป็นแบบ map นี่ไง map แบบ ตามบทนี่ไง
อ๋อเฉลย
นี่
ตาม
แล้ว
ไงที่เราตาย
บทที่แบบ อ๋อเราก็ต้องตายตามบทเลย
ตายตามบท
ตามบทคือเราตาย
นี่ไงโอ้โหมันล้อมอย่างเงี้ยอ๋อ โอ้
อ๋อคือเราไปไหนเราก็โดนใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ไปตายแล้วไปเกิดตรงนั้น
อืม
ยังไงเราก็ตายอยู่ดี
อ๋อ ใช่แสดงว่าแมปนี้คือเราก็ตายเดียวตายกับตาย
สรุปเราไงเราก็ต้องตายนะ
ใช่เหมือนที่ ฮีโร่บายมันพูดถูกไงนี่ไม่ใช่ความฝันนี่คือโลกความจริงสุดท้ายแล้วเราก็ต้องตาย
สุดท้ายเราต้องตายเออ
เล่นไงก็ตายอ่ะ
นี่แหละครับฮีโร่บายไง บ๊ายบาย
ฮีโร่บาย
นะ ก็เป็นว่า part นี้
ไม่
เฮ้ย ทำไมมันยังคุยกันอีกวะ เอ้า
คุยกับพี่อะไร มันคุยกับพี่อะไรคุยประโยคเดิมกับที่ไอ้นั่นอ่ะ
อ๋อเวลาตายใช่ไหม
อ๋อ
มันคุยถึงเกมเมอร์โกดด้วยมันไม่ได้คุยถึงผมอ่ะ
เออแสดงว่า คุยเรียบร้อยแล้วไง
โอเคก็เป็นว่า คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามพวกเรากันต่อไปครับเจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบาย
โอ้เราเสียบกันมากเลย
โอ้
ผมนี่กรี๊ดแตกเลย
ผมนี่คิดแตกเลย
เป็นเกียร์เลยโอ้ยลุ้นระทึกมาก